5 โล 6
สวัสดี FC ทุกคนนะครับวันนี้พา FC มากินทุเรียน หมอนทองระยองนะผมหมอนทองระยองนะครับ ลูกนี้กรอบกรอบครับผม กรอบนุ่มในนิดๆนุ่มในนิดๆลูกค้าบอก request สั่งได้เลยนะครับ สั่งเจ้อ้อมได้เลยนะครับชอบเนื้อแบบไหนนะครับมาดู เป็นหมอนทองระยองหนามแรกของปีครับ ปี2567นะทุกคน สำหรับร้านเจ้อ้อมก็มีทุเรียนขายตลอดปีเลยนะครับผมสวยๆนะครับผม
อู้สวยนะเนี่ยพ่อค้า สวยค่ะลูกค้า
ขอบคุณครับ ของระยองนะครับผมหนามแรกนะครับอาจจะ
อ่า
ชิมก่อนไหม
อันนี้ของหนูเนี่ย ผ่าหมดไหมแม่เขาบอกหมดไหม
ใช่เอาไปใส่ในกล่องไว้
จ้าผ่าสามไม่ผ่าสองจ้า
อ๋อ
กินไม่หมดเนาะ
ได้เดี๋ยวตัวเองกินไม่หมดจะได้ยังอยู่ได้อยู่ลูกใหญ่ดิ
จ้าจ้า
ครับ ไหวครับ ภูแบบงามเลยลูกเนี่ย ภูงามครับอันนี้ลูกค้าบอกผ่าไป สาม เหลือไว้สอง เนื้อเหลือง
จ้า อะไรนะอ๋อ ตีมาจ้าไม่
หนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
ทุเรียนหมอนทองจากระยองจ้า
เรียบร้อย
แม่นะสองลูกเดียว
ครับภูใหญ่ๆเลยครับภูใหญ่ๆ
ลูกใหญ่จะได้พูดสวยๆ เท่าไหร่พ่อค้า 1,400พอดีจ้า ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
มาซื้อโดยตรงเลยนะเนี่ย
มีปิว
โอ้ขอบคุณค่ะลูกค้าโอ้
ครับผม
ทีแรก
กระดาษก็ปลิววนเวียนวนเวียน
ลูกมันดู
<laughs> ครับ
โอ
มันบอกว่ามีส่งด้วยเหรอ
้ ค่ะส่งไลน์
มี delivery
ใช
แมนลูกค้า
นี่อยู่
่
ก็จ่ายค่าส่งโอ้อยู่นนท์ก็
นนท์เลยนะเนี่ย
มา
แป๊บเดียวไลน์แมนไปส่งให้
มาเที่ยวมาเที่ยว
โอ้ยขับรถตั้ง2 ชั่วโมงมารอไม่ถึง5 นาทีเสร็จแล้ว
<laughs>
ลูกค้าไม่ได้ฝันนะในเรื่องจริงใช่ไหมคะ
ใช่ แป๊บเดียวใช่ครับใช่
รถพี่เบา โอ้ขับรถมา2 ชั่วโมง
ขับมา2 ชั่วโมงมารอเจ๊อ้อมยังไม่ถึง
อันนี้เอาไปเป็นลูก
3 นาทีเลยครับเสร็จแล้ว
ถูกต้องไฟมา
มา รอไม่นานครับเจ๊อ้อมปอกแป๊บเดียวครับลูกหนึ่งอ่ะ ไม่ถึง3 นาทีด้วยซ้ำ ออเดอร์รัวๆครับออเดอร์รัวๆนี่
เรียก LINE MAN เลยอันนี้ไปไหนปะคะวัดด่านหรืออะไรนะ วัดด่าน
วัดด่านวัดด่านนะครับผมซอยวัดด่าน
ถ้าเราเป็นลูกค้าเราจะนึกว่าเหมือนฝันเลยนะ
ใช่ครับ
ขับรถมาร่วม2 ชั่วโมงกว่ามาถึงยังไม่ถึง5
อ่า
นาทีเลยเสร็จแล้วอร่อยถูกใจด้วย
อร่อยถูกใจ
ภาษีเจริญ
ขีดอย่างเดียวถูกก็เหรอหัวหน้า
ขีดอ๋อนี่มั้ง ดูครับดูเจ๊อ้อมป
ขีดแห้งไหน
อกง่ายมากครับทุกคน
บอกง่ายบอก
ปอกง่ายมากดูเก๊นะ แต่เราลองเอาไปปอกเองนะ
อันนี้ลูกค้าก็ให้ขีดไปสักครู่นะคะ
อ๋อกรีดไปแบบนี้ อ๋อกรีดไปแบบนี้ครับขอบคุณครับ ถ้ากรีดไปแบบนี้เนื้อมันจะไม่ช้ำครับเลือกดูได้เลยนะครับผมชอบลูกไหนเลงไว้
เรียกลูกดูก่อนได้จ้า
ซี่ไม่รู้ครับนี่ด้วยนี่ งามๆครับ เชียร์เชียร์ แผนกกองเชียร์ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ติดถนนใหญ่นะครับรถเยอะ
นี่นะป้าค้ามาดู วัดด่านหรือวัดอะไรนะ
วัดด่านครับวัดด่านซอยวัดด่าน
นี่นะได้เนาะ
ได้ครับหน้า
ได้ครับ
ได้
ได้ สวยตรงนั้นเลยจ้ะ
อ่า
สวัสดีค่ะอู้ลูกค้าทำไมสวยจังเลย ลูกค้าไม่ร้อนหรอคะ
<laughs> ใช่
สวยจริงๆลูกค้าผิวสวยๆโดนแดดบ้างไหมนะลูกค้า
ครบพอดีได้นะ
ไซส์ใหญ่อะ ประมาณ5 โล
ประมาณนี้ครับ ไซส์ใหญ่พุยอ่ะ
มีเยอะอยู่ตาในลังนั้นน่ะ ในลังใช่หมดเลย
ถ้าเอาไปแบบนี้มันจะไม่ช้ำนะ อันนี้ลูกค้าก็สั่ง2 ลูก ลูกหนึ่งก็กรีดไปอีกลูกหนึ่งก็เอาไปเป็นลูกยกลูกไปนะครับ3ครับ3
สาม
ลูกนะลูกคิวเนี้ย
มารับได้เลยครับผม
เดี๋ยวเฮียก็จะคอย เรียก รถออนไลน์นะครับ
ของลูกค้าทานให้ไหนจ้าดูลูกไหนเลือกลูกดูก่อนได้
ชอบเนื้อแบบไหนครับ
สุกอร่อยกินเลยค่ะ
สุกพร้อมทาน
ไม่นิ่มมาก
สุกพร้อมทานไม่นิ่ม ภูสวยๆ
ไม่ต้องใหญ่มาก
<laughs> ลูกไหนครับ
ไม่ใหญ่มากนะที่มือพี่บ่าวไม่ใหญ่มาก
ลูกไหนครับ
นี่
ภูหน่อยปะ
อันนี้ก็ได้ แต่ก็ใหญ่
ได้
เหรอ
อยู่นะ
ได้อยู่
เดี๋ยวแม่ค้าสอน
ฝึกสร้าง
ภูมัน
ให้ดู
กองทัพเห
สวย
นะ
รอ
5 โล 4
5 โล 4ลูกนี้ก็5 โล 4ลูกค้าบอกอยากได้สุกพร้อมทาน
แต่สีดีนะแสบตาเลย
โอ้โหสีดี
แต่ได้
โอ้โห
เฟเวอร์
ได้ไหม
เอเวอร์ มองเห็นไม่ได้เลย
แกะให้เลยค่ะค่ะ5 โล 4นะจ๊ะ แม่ว่าเจ้าขายดีบ่พี่เปา
ฮะ
พี่แม่ว่าเจ้าขายดีบ่
ดีครับดี
แม่นบอก
แมนครับ
สูตรไงสูตรเนี่ยหนวดรับออเดอร์ไม่ได้หรอ
ดีครับ
นี่ไง ถ้ามันภูวนสั้นเราก็ไม่ต้องเจาะกลางเราก็ไม่ต้องสับกลางที่เราสับกลางเพราะภูมันยาว
อ๋อครับผม ครับ นี่ใช่ครับตัวจริงตัวจริง
โอ้ย จริงหรือเปล่า
มาจาก TikTok หรือเปล่า
ใช่
ต้องลดให้แล้วแหละเนี่ย
<laughs>
จบเฮียหนวดเหรอเฮียหนวดเอาไปลงเหรอเฮีย
ใช่ ลง
บังเลยคลิปงานแต่งบังเลย
ปัง
ไม่มีตัดต่อนะ
นี่ดู เนื้อสุกพร้อมทานก็
นี่ไป
จะหวานๆนะทุกคน
วัดป่าน้ำภาษีเจริญ
จะไม่เละนะครับไม่เละไม่เละ
โอ้ลูกนี้6 ภูโอ้พี่บ่าวเมื่อกี้ลืมบอกลูกนี้ 6 ภูเลยนะเนี่ย
ใช่ ครับ <laughs>
สองลูกนี้ แล้วก็อันนี้ไปคลองด่านวัดด่าน
อืม
ลูกค้าสามารถ <coughs> ปักหมุดปัก GPS ได้เลยนะครับ สำหรับร้านเจ้อ้อมนะครับพิกัดตลาดนัดเรือบินนะครับ
ซอยวัดด่าน ซอย 12
วันนี้เป็นหมอนทองจากระยองนะครับระยองแท้นะครับ หนามแรก กิโลกรัมละ250 บาทนะยกเป็นลูกนะครับถ้าชั่งเป็นเนื้อเป็นขีด
สวยกว่าในปกไหมลูกค้า
กิโลกรัมละ
สวยจริงไม่จกตานู่นน่ะลูกนี้6
89 นะ 85
ภูนู่นน่ะพี่บ่าว
ใช่ 6 ภูใหญ่ๆเลยดูภูเนี่ยโอ้
ไม่เหมือนลูกค้าเมื่อกี้นะขับรถมาจากนนท์ประมาณ2
ครับ
ชั่วโมงกว่าก็ถึงเจ๊อ้อมไม่ถึง5 นาทียังไม่หายตกใจเลย
<laughs> ใช่
<laughs> ยังไม่หายตะลึงเลยเสร็จแล้วเหรอ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
ลูกค้าสตามติดหนึ่งเป๊ะเวอร์
นี่ลูกค้ามาตามมาจากในแฟนเพจนะครับแฟนเพจนะครับ
เดือน6
เบอร์ลูกค้า 094นะครับ
เรียบร้อย
5 โล 4
5 โล 4
935นะครับ
1350ค่ะ
นี่
เดี๋ยวถึงคิวเดี๋ยวทางร้านจะโทรกลับนะครับ
แต่ถ้าอร่อยจะมาใหม่
ครับผมเดี๋ยว
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะตอน 650 1 2 3
โทรกลับไปว่า ลูกค้าต้องการไซส์ขนาดไหนนะครับผม
5ไม่ค่อยได้รีวิวเลยลูกค้า เดี๋ยวรีวิวให้ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะลูกค้านับตังค์ทอนก่อนนะคะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับเนี่ย มาครับมี
ลูกค้าได้หมกหมูจุกๆเลยบ้างไงหนึ่งพี่เบ้า
แมนครับมีแต่6 ภู5 ภูเลยครับ6 ภู5 ภู6 ภู5 ภูเลยครับเวลานี้ออกมาได้เลยครับผม ช่วงบ่ายโมงครับผม
ฮัลโหลครับ
บ่ายโมงบ่าย 2นะครับ
ยังครับ
มีเยอะนะครับวันนี้มีเยอะวันนี้มีเยอะ
ซอย
หรือจะเอาเป็นแพ็คก็มีครับเป็นแบบเป็นแพ็คนะครับ แบบเป็นแพ็คหอมๆนะครับเนี่ยแบบเป็นแพ็คนี่ สีอาจจะสะท้อนนะครับ
เดี๋ยวผมเข้ามาลูกค้า เข้าครับผม
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟพร้อมออเดอร์สามารถออเดอร์เรื่อยๆนะครับ ในแฟนเพจนะครับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะทุกคน มีผู้ติดตาม 200,000 นะครับเพจจริงครับ
อันนี้แข็งอยู่ปะคะ แข็งแข็งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สุกค่ะแข็งลูกค้าลูกใหญ่ไหมพ่อค้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวท่านพ่อค้า
มาแล้ว
ครับกันอยู่
โอ้ยออเดอร์ซับกันเลยพี่บ้าวจัดให้
ครับผม
ไปวัดปากน้ำครับ
วัดปากน้ำ
อาวัดปากน้ำเป็น
วัดปากน้ำสองลูกครับเอาไปเป็นลูก
อันนี้ เหรอ อันนี้ใช่ไหมลูกค้า
ใช่ครับ อันนั้นหาหมดไม่เจอหาอยู่
หนึ่งสองสาม
นี่
อันนี้ไปสองลูกนี้ไปวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ
ภาษีเจริญภาษีเจริญพร้อมส่ง2
เอาไปเป็นลูกนะครับ
ลูก2 ลูกครับนี่
มีปลายทาง นะครับมาวันไหนก็ได้นะครับสั่งมาได้เลยร้านทุเรียนเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผม อยากส่ง
ส่งจริงส่งจริงครับ
มาไวนะครับกดแอปไม่ถึง5 นาทีมาแล้วนะครับแล้วก็ส่งด่วนนะครับผม
<laughs> ส่งด่วนส่งด่วน เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม
แซวแน่ไม่กล้าเงา
สวัสดีครับ